ฮัลโหล ค่ะก็วันนี้นะคะโมจะมาเล่น อะไรเล็กๆให้ดูนิดนึงนะ ตัวนี้นะคะเป็นชูเอมูระตัวเก่าแล้วเป็นลิปคอนโดนะคะเป็น ที่มันจะเป็นอันนึงมันจะเป็นเหมือน อันนี้มันจะเป็นเหมือนลิปกลอสนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นลิปครีมมี่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เขียน eye liner ให้ดูกัน ปากของชูเนี่ยค่ะเป็นเบอร์ เนี่ยกระปุกเป็นแบบนี้ นะรุ่นต้องสักพักแล้วค่ะเป็น Duo Tint and Gloss นะคะ สี Harmony Pink นะ ก็ ใช้ เขาเรียกนี้ว่า tint นะ มดก็อาจต้องเอา tint ก่อนนี่นะคะเป็นสีแบบนี้ แตะลงไปอย่างนี้เลย วนๆแล้วก็ แตะปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสีปากเราไปเลยนะเพราะว่ามัน เนื้อมันเป็น ครีมเข้มข้นเหมือนกันค่ะ ก็จะกลายเป็นสีชมพูนุดๆ ใครสังเกตบ้างว่า ผมเข้มแล้ว ดูหน้าแปลกไปเหมือนกันไม่เคย ผมเข้มแบบนี้มา หลายปีแล้วอ่ะเป็น5 ปีแล้วมั้ง 5-6 ปีแล้วค่ะมันไม่เคยผมสีเข้มแบบนี้เลย โอเคก็ปากก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบ ชมพูนูดหน่อยนะคะ ส่วน ในที่เป็นกลอสเนี่ยใช้ แปรงหน่อยละกันเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเลอะมากนะ ใช้แปรงอะค่ะอันนี้ใช้เป็นแปรงของแอนนาซุยนะเป็นดอกกุหลาบแบบนี้ แตะลงไป ก็ตลับเดียวก็สามารถ แต่งสวยได้ นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยว อันนี้เล่นไปละไม่ใช่เลยหรอกไป เก็บไว้ ในกล่องนานมากแล้วเพิ่งหาเจอก็เลยเอามาเล่นนิดนึงนะคะ ส่วนอีกอันนึงที่จะเอามาเล่นให้ดูเพราะว่าพอดีมดได้ ไปซื้อแปรงของชู นะคะ 4F นะอันเนี้ย ได้ไปลองใช้ของ Fluke Always Fluke นะคะ ดีมากเขียนมันคือมันนิ่มอะแล้วมันก็เขียนดี ก็เลยเดี๋ยวจะมา เขียนตาให้ดูกันอันนี้ตา แต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะ เขียน liner ให้ดูก่อนว่าเป็น liner ของ lunasol นะคะเป็น gel eye liner สี02 Dark Blue ยังไม่ได้ใช้เลยแล้วก็อันนี้แปรง 4F นะคะ ของชูอุเอมุระ วิธีใช้ก็คือเอาแปรงเนี่ยค่ะ จิ้มลงไป ได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ เอามา ละเลงที่มือของเราค่ะ โดยตั้งแปรงแบบนี้นะคะ เป็นไงคะ ก็ข้างนี้นะเป็นการเขียน liner แบบ เส้นหนาแล้วก็ตวัดหางอ้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนเก็บขอบจากข้างหลังข้างด้านหลังเนี่ย เป็นตัวหนาเป็นเส้นหนานะคะ เห็นไหมคะ เป็นเส้นหนาแล้วก็เลี้ยวลงมาถึงหัวตานะคะ ก็คือจะได้ เป็นเหมือนกรอบรูปตาของมดนะ ส่วนข้างนี้ก็เป็นตาปกติที่มดจะไม่ค่อยเขียน liner ช่วงนี้ รู้สึกว่าแบบ เขียน liner คือ ไม่ใช่เลยหรอก ตื่นสายเกือบทุกวันเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้เขียน liner นะคะ แต่ก็เวลาไปงานอะไรเงี้ยมันก็จะเขียนแบบนี้ ชอบแบบไหนกันคะ มี liner ไม่มี liner จริงๆมันก็ เอางี้ดีอ่ะ ไหนๆก็แต่งแบบนี้แล้ว ถ้าเราปิดด้านนี้ มันก็เป็น look ของกลางวันได้ถูกปะ ก็คือเป็น ช่วงไปทำงานตอนกลางวัน แต่เผอิญว่าตอนเย็นเพื่อนชวนไปกินข้าว หรือก็นัดแฟนนัดหวานใจนัดที่รักนัดอะไร คือจะไปซ่านิดนึงค่ะ เราก็เปลี่ยน look โดยการที่ เขียน liner เพิ่มเข้าไป แค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนเดิมหมดเลย สีทุกอย่างยังเป็นสีเดิม ปากสีเดิม กลางวัน กลางคืน กลางวัน กลางคืน นะคะ ก็ หวังว่าคงเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้กันนะ ยังไงวันนี้ ขอไปเขียนค่ายเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวมาลาทีเดียว ค่ะ ก็ไปแต่งสองตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดู คมเข้มใช่ไหม เข้ากับผมทรงใหม่ไหมเอ่ย มดว่า ผมมดเข้มมาก ตอนแรกมดเครียดมากเลยนะว่าผมเข้มแต่งหน้ายังไงดี หรือไม่ต้องแต่งเยอะดี เพราะว่าผมเข้มแล้ว แต่ว่าปรากฏว่าพอผมเข้มเข้มแบบนี้ค่ะ แต่งตาเข้มเนี่ย มันก็ดูเข้ากันดีนะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ยังไง ไปก่อน <laughs> อันนี้คือเขียนสองข้างเพื่อมาลาว่าไปก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงพบกันใหม่ค่ะ กับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรให้ดูนะ ยังไง ขอบคุณที่ติดตามค่ะ วันนี้ไปก่อนจริงๆแล้ว บ๊ายบาย